สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อ เป็นแขนเสื้อสตรีที่พี่อารีได้พาสร้างแพทเทิร์นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการสร้างแพทเทิร์นของเสื้อในลักษณะนี้ก็คือเป็นเสื้อที่เข้ารูปเป็นเสื้อสตรีนะ มีการแยกช่วงนี้ด้วย อันนี้คือคัดไหล่นะคะ แยกช่วงไหล่นะ แล้วก็มีการเข้ารูปพวกนี้นะ แขนเสื้อของเขาก่อนที่เราจะทำแขนเสื้อเราจะต้องมาวัดรอบวงแขนหน้าบวกวงแขนหลังให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตำแหน่งนี้ที่พี่อารีปิดสกอตเทปไว้นะ มันคือตำแหน่งที่เราเก็บช่วงวงแขนช่วงนี้นะ ให้เราปิดสกอตเทปก่อนวัดให้เรียบร้อยเนาะ ของพี่อารีนะคะ วัดมาเรียบร้อยแล้วได้สิบเก้านิ้ว รอบวงแขน อ่ะ สิบแปดนิ้วนะคะ รอบวงแขนพี่อารีได้สิบแปดนิ้ว จดไว้เลยนะ สิบแปดนิ้ว มันจะมีสูตรเล็กน้อย ลักษณะการทำแขนมีหลายแบบ วันนี้จะพามาทำแบบง่ายๆ ก่อนอื่นนะคะ มันเป็นกระดาษแบบนี้ ให้เราพับครึ่งหนึ่งนะคะ พี่อารีจะพับ พับครึ่งหนึ่งแนวยาว เพราะเราจะทำเสื้อแขนยาว แล้วถ้าเราอยากทำแขนสั้น เราก็ใช้ตัวนี้แหละมาทำแขนสั้นได้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะจดมาก็คือรอบวงแขนนะ สิบแปดนิ้ว ทีนี้นอกเหนือจากรอบวงแขนก็คือ รอบข้อมือของเรานะคะ รอบข้อมือของเรา ข้อมือ ข้อมือของเราเนาะ แล้วก็ความยาว ยาวแขน และที่สำคัญนะคะ เราอาจจะต้องวัดในส่วนของต้นแขนเอาไว้ด้วยก็ได้นะคะ รอบต้นแขนก็คือแขนเรานั่นแหละ ช่วงประมาณรักแร้เนาะ รอบเลยนะ พี่อารีจดไว้ตรงนี้เนาะ รอบต้นแขน อ่า อันนี้คือแบบคร่าวๆที่เราจะเอามา รอบต้นแขนนี้วัดแบบพอดีเลย วัดแบบพอดีมาก่อน สิ่งแรกเตรียมไม้บรรทัดพับกระดาษให้เรียบร้อย ฝั่งนี้คือด้านสันทบ พี่อารีจะกากระดาษไว้สันทบนะคะ จากริมกระดาษเนื่องจากกระดาษของเรามันไม่เรียบ เพราะฉะนั้นพี่อารีจะขีดให้มันตั้งฉากนะคะ ขีดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด ขีดตั้งฉากออกไป เส้นนี้กำหนดให้เป็นเส้นหัวไหล่สูงนะคะ หัวไหล่สูงหรือหัวไหล่ของเรานั่นเอง ต่อมากำหนดความยาวของแขนเสื้อ อ่า เราจะวัดตั้งแต่หัวไหล่ของเรานะลงมาช่วงข้อแขน ซึ่งแล้วแต่เราว่าอยากได้ความยาวเท่าไหร่ พี่อารีกำหนดให้ประมาณนี้เนาะ อยู่ที่ความยาวประมาณ อ่า กระดาษ เกือบไม่พอนะคะ งั้นเอาแค่ความยาว ยี่สิบ ก็พอนะ ได้ความยาว ยี่สิบ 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 นิ้ว ขีด ขวางออกไปแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือปลายแขนของเรา ปลายแขน วัดจากเส้นหัวไหล่สูงลงมาเท่ากับเส้นรอบต้นแขน นะคะ แต่ว่ามันมีสูตรจากทุกครั้งที่พี่อารีพาทำพี่อารีจะบอกว่าวัดจากเส้นนี้นะคะ เส้นไหล่ของเราลงมา ห้า นิ้วครึ่ง หก นิ้ว อันนั้นพี่อารีกำหนดให้ หลายๆคนอาจจะกำหนดไม่ถูก ถ้าเรามีสูตรตัวนี้เราจะกำหนดได้ง่ายขึ้น เช่น พี่อารีรอบวงแขน สิบแปด นะคะ ให้เราเอารอบวงแขนของเรา ได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเนาะ พี่อารี สิบแปด ให้หาร สาม เท่ากับ ของพี่อารีเท่ากับ หก นิ้ว ของพี่น้องสมมุติว่าวงแขน ยี่สิบ เราก็หาร สาม ได้เท่าไหร่ก็เอา นะคะจำนวนที่เราได้ เริ่มวัดจากเส้นหัวไหล่สูงหรือเส้นไหล่ของเราลงมา ตามที่เราหารได้ ของพี่อารีได้หกนะ พี่อารีก็วัดลงมา หก นิ้ว หก นิ้ว แล้วขีดนะคะ ขีดตั้งฉากแบบนี้ออกไปเลย เส้นนี้คือเส้นรอบต้นแขน รอบต้นแขน หรือ รักแร้นะคะ ช่วงใต้รักแร้เรานั่นเองนะคะ รักแร้ ใครที่วัดรอบวงแขนได้เท่าไหร่นะคะ ให้เราบวกหลวมไปเลย อย่างของพี่อารีเนาะ รอบ อ่า ไม่ใช่รอบวงแขน รอบต้นแขน อ่า ตรงใต้รักแร้ของเราตรงนี้นะคะ พี่อารีวัดแล้วได้ สิบสอง อ่า วัดได้ สิบสอง นะคะ พี่อารีจดไว้ก่อนนะ ได้ สิบสอง เราก็ต้องมาดูว่า ตัวเสื้อของเรา อ่า ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวแพทเทิร์นของเราที่เราทำ เราได้มีการบวกหลวมของตัว ตัวอกนะคะ รอบอกอ่ะ เราบวกหลวมไปเท่าไหร่ มันจะมีผลกับตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวเสื้อตัวนี้พี่อารีบวกหลวมไปที่ สอง นิ้ว อ่า นะคะ น่าจะประมาณ สอง นิ้ว พี่อารีก็จะบวก สอง นิ้วในตำแหน่งของต้นแขน ให้มันสมดุลกับตัว ตัวรอบอก ตอนที่เราทำเสื้อนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่อารีจะบวกหลวมที่ สอง นิ้วนะคะ เท่ากับ สิบสี่ ได้เท่าไหร่ มาแบ่งครึ่งก็คือหารสอง ตัวนี้จะเท่ากับเจ็ด ค่ะเท่ากับเจ็ดนิ้ว หารสองได้เท่าไหร่ให้วัดจากจุดนี้เข้าไปเท่ากับรอบต้นแขนหารสองซึ่งบวกหลวมแล้วนะ ของพี่อารีได้ เจ็ดนิ้วนะคะเอาเจ็ดนิ้วไว้ตรงริมด้านสันทบ แบบนี้ แล้วก็ติ๊กไว้ก่อน ติ๊กไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาวัดจากจุดนี้นะคะเข้าไปที่หนึ่งนิ้วนะติ๊กไว้ก่อนนะคะวัดไปหนึ่งนิ้วติ๊กไว้ก่อน ต่อมาเราขีดยาวจากจุดนี้มาหาเส้นนี้เลย นะคะขีดยาวมาก่อน ขีดยาว แบ่งครึ่ง ตำแหน่งนี้ แบ่งครึ่ง พี่รีตำแหน่งนี้ นะคะใช้ติ๊กแบบเบาๆ จากจุดนี้ตรงกลางมาตรงหัวไหล่แบ่งครึ่ง นะแบ่งครึ่งเท่ากับตำแหน่งนี้ให้ขีดตั้งฉากขึ้นบน จุดกลาง ลงมาหาใต้รักแร้ตรงนี้นะคะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งขีดตั้งฉากลงมาข้างล่าง จุดตำแหน่งนี้พี่รีจะวัดออกไปที่สามกระเบียดนะคะจากจุดนี้นะคะวัดขึ้น สามกระเบียดก็คือเอาสามกระเบียดมาไว้ในตำแหน่งเส้นนี้พอดี ได้ตำแหน่งไหนติ๊ก ติ๊กไว้ก่อนเราจะทำโค้งช่วงวงแขน นะ ส่วนตำแหน่งนี้เราจะวัดลงมาประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะตำแหน่งนี้พี่รีวัดลงมาหนึ่งกระเบียด ประมาณหนึ่งกระเบียดอันนี้โดยประมาณมีการคลาดเคลื่อนได้ ไล่มาข้างล่าง รอบข้อมือของเราบวกหลวมได้ตามชอบนะคะ อย่างตัวนี้ รอบข้อมือของพี่อารีก็ประมาณ ประมาณหกนิ้วครึ่งเนาะพี่อารีอาจจะบวกไปนิดนึงให้เหลือ ให้ประมาณนี้ดีกว่าประมาณแปดนิ้วครึ่งบวกหลวมแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะของพี่อารีบวกแล้วได้แปดนิ้วครึ่งเพราะฉะนั้นให้เราแบ่งครึ่งเพราะตอนนี้เราทำการพับกระดาษแบบนี้นะคะเราก็เลยต้องมาแบ่งครึ่ง แปดนิ้วครึ่ง รอบวงแขนที่ต้องการนะพี่รีแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่ง ก็จะได้สี่นิ้วหนึ่งกระเบียด ตำแหน่งนี้ อันนี้คือรอบปลายแขน ขีดเชื่อมไปหาเส้นใต้รักแร้นะคะ การขีดตรงแบบนี้ พี่อารีเอาไว้ขีดแค่ช่วงที่เราทำแบบ แบบพื้นฐานนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำจริงๆมันมีการเข้ารูปนะ ตำแหน่งนี้มันจะมีการเข้ารูปด้านในแบบนี้ ไม่ได้ขีดตรง ในลักษณะนี้ นะ มันจะมีการขีดแบบเข้ารูปนิดนึง อันนี้แล้วแต่เราเข้าแบบไหน นะ แต่ว่าขีดตรงไปก่อน เพราะหัวใจหลักพี่อารีจะพาทำช่วงนี้ ส่วนด้านล่างแล้วแต่เราจะเอาไปดีไซน์เนาะ พอได้เส้นนี้แล้วนะคะ ให้เราเอาไม้บรรทัด วางทับกับเส้น ที่เราขีดเชื่อมมาหาปลายแขน ให้มันชนแบบนี้นะคะ แล้วก็ริมด้านบนตรงนี้นะคะ ให้อยู่ตำแหน่งนี้เลย ตำแหน่งนี้มันจะได้เส้นที่ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นพี่อารีจะใช้ สีแดงนะคะ สีแดงขีดเส้นตั้งฉาก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อารีขีด จะได้เห็นชัดนิดหนึ่ง เราจะมาโค้ง ถ้าใครไม่มี ตัวโค้งแบบนี้นะคะ ก็อาจจะค่อยๆโค้งนะคะ ตำแหน่งที่พี่อารีขีด ตำแหน่งที่พี่อารีขีดตรงนี้นะคะ วัดเข้าไปหนึ่งนิ้ว เพื่อด้านบนนี้เรานะคะ ให้ใช้เส้นเดิมไปก่อนแบบนี้ แล้วค่อยๆลงทีละนิดๆ อันนี้ในกรณีที่เราใช้มือเนาะ ค่อยๆโค้งแบบนี้ก็ได้ มันจะมาแบบนี้ ส่วนการแบ่งครึ่งในตำแหน่งนี้ ในบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องโค้งให้มันมาจรดตรงนี้ นะคะ แล้วก็ลงมา คือไม่จำเป็นที่จะต้องตามเส้นนี้เสมอไป นะ เส้นนี้อาจจะขยับลงมาได้ตามความเหมาะสม มา พี่อารีจะโค้งแล้วนะคะ พอเราวางแบบนี้ ตัวนี้มันเหมือนชี้เข้ามานะคะ มันง่ม <laughs> มันชี้เข้ามาเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้พี่อารีจะขยับให้เขาแบบ ฉากๆแบบนี้นิดนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ โค้งกำลังสวย พี่อารีจะใช้ดินสอก่อน โค้งจากจุด หนึ่งนิ้วของเราเนาะ ลงมา เอา หนึ่งนิ้วประมาณนี้ จากหนึ่งนิ้วของเรา มันมีการคลาดเคลื่อนขึ้นอยู่กับเราอีกทีว่าเราจะมองให้มันสวยแค่ไหนนะคะ ถ้าเราโค้งสวยก็คือ นะคะ ก็คือสวยนะ มาพี่อารีจะใช้สีนี้ไปเลยนะ โค้งมาประมาณนี้ก่อน หยุดไว้ก่อน แล้วตัวนี้ เชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ต่อเนื่อง เมื่อกี้มาแบบนี้ พอมาข้างล่างก็ใช้ตำแหน่งเดิมแต่กลับมาแบบนี้ ต่อจากจุดนี้เลยนะคะ ใช้ตัวนี้เลย เพราะมั่นใจว่าโค้งสวยมากนะคะ โค้งต่อเลย เส้นที่เราโค้งเข้ามาหาเส้นนี้นะคะ มันจะเรียบเรียบกินเส้นตั้งฉากของพี่อารี คือมันเท่ากับเส้นตั้งฉาก แบบนี้ถือว่าโอเคนะคะ ตำแหน่งนี้พี่อารีวัดให้นิดหนึ่งของพี่อารีนะคะ เลยลงมา เลยลงมาประมาณครึ่งนิ้วจากเส้นกึ่งกลาง นะคะ เลยลงมาหนึ่งนิ้ว โดยประมาณนะคะ คือบางครั้งถ้ามันลงตรงนี้เกินไป บางทีช่วง ตำแหน่งนี้มันจะเป็นช่วงแขนหนาของเรานะคะ มันอาจจะคับก็ได้ เพราะแต่ละคนต้นแขนไม่เหมือนกัน เพราะเราเป็นมือใหม่เรายังวัดแขนหนาไม่ค่อยเป็น แขนหนาก็คือการวัดช่วงแขนนะคะ มาหา บ่าหน้าเนาะ วัดคือส่วนด้านนอก ตำแหน่งนี้เราเป็นมือใหม่เรายังวัดไม่ค่อยเป็น วิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะ แค่นี้ก็ตัดได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่อารีจะตัด เดี๋ยวจะมาทำอีกนิดนึง ยังไม่เสร็จนะคะ แขนตัวนี้พี่อารีจะขีดตรงแบบนี้แหละ แต่ว่าเวลาเราไปสร้างจริงๆ เราจะต้องขีดเก็บนะคะ ไม่ใช่ตรงแบบนี้นะ ตำแหน่งนี้เส้นนี้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุด ตัดเล็มนิดนึง วงแขนของเขาเวลาสร้างออกมา รอบวงแขนของแขนเสื้อจะใหญ่กว่าตัวเสื้อ เราจะต้องมารูดตรงหัวจีบนะคะเออหัวแขน รูดตรงหัวแขน กางออกมาก่อน ตอนนี้ชิ้นหน้าชิ้นหลังของเราคือเท่ากัน แต่ แขนเสื้อของเรา อันนี้คือกลางเสื้อ กลางแขนเสื้อ เราจะกำหนดกำหนดข้างหนึ่งเป็นชิ้นหน้าอีกข้างหนึ่งเป็นชิ้นหลังนะคะ ฝั่งนี้เป็นชิ้นชิ้นหลังแล้วกัน นะคะ ส่วนฝั่งนี้คือชิ้น ชิ้นหน้า อันนี้คือชิ้นหน้า เราจะเก็บชิ้นเนี้ยเอ้ยชิ้นหน้าเข้า ลิ้นลิ้นพันกันนะคะอ่ะพับใหม่นะคะ พับใหม่ เราจะเก็บชิ้นหน้าเข้า ด้วยการ วัดจากจุดนี้นะคะ วางเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่น้องเราเมาหัว จากจุดนี้วัดเข้ามาครึ่งนิ้วติ๊กไว้อ่าครึ่งนิ้วติ๊กไว้ จุดที่เป็นกึ่งกลางนะคะจุดที่เป็นกึ่งกลางตรงนี้พี่รีวัดเข้ามาที่ประมาณ ครึ่งนิ้วก็ได้แต่มันอาจจะเยอะไปเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่รีวัดสักประมาณสามขีดนะคะหรือหนึ่งเซนแล้วกัน ตำแหน่งนี้นะวัดเข้ามาประมาณหนึ่งเซนติเมตร ได้ตำแหน่งนี้แล้วมาเราโค้งใหม่ โดยใช้ตำแหน่งเดิมตรงนี้แหละ วางเหมือนเดิม จากตอนแรกเราวางจากเส้น หนึ่งนิ้วแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นครึ่งนิ้วนะตอนแรกมันอย่างนี้เนาะเราก็ขยับเข้ามา มาตรงเส้นที่เราวัดออกไปครึ่งนิ้ว มันจะได้ในลักษณะนี้นะคะขีดลงมาก่อน อันนี้นะคะกินช่วงนี้ค่อยๆกินเข้ามานะคะลักษณะนี้ มาถึงประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยมาต่อข้างล่าง ข้างล่างก็ใช้ตำแหน่งเดิม แบบนี้ ค่อยๆกินเข้าไป สังเกตว่าเส้นที่ตั้งฉากออกมานะคะพี่รีจะใช้เส้นนี้จะไม่เกินนะคะ เอา มาแค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะขีดเส้นเข้มแล้วนะ ตำแหน่งนี้ ด้านบน โอเคแล้ว ตอนนี้ชิ้นหน้าของเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดเล็มตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าหน้าหลังของเราไม่เท่ากันเพราะเราทำเสื้อแบบเข้ารูปนะคะเดี๋ยวพี่รีจะตัดเส้นด้านในนี้ เนี่ยสังเกตตรงนี้ ที่เราขีดตั้งฉากออกมา ไม่ใช่ว่าไม่ได้ประโยชน์นะคะก็คือเนี่ยเวลาเราตัดโค้งช่วงนี้ ก็จะเป็นโค้งช่วง ใต้รักแร้ของเรานะคะเส้นมันจะได้ไม่หัก ในตำแหน่งนี้อ่ะตัดเล็มให้สวยๆนะคะแล้วก็กึ่งกลางนี้ตัดคลิปไว้ด้วยนะกลางแขนตัดคลิปไว้ด้วย ตอนนี้ชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นหน้าชิ้นหลังไม่เท่ากันแล้วนะอ่ะลองทับใหม่ปืด คือเสร็จแล้วนะเนี่ย ชิ้นหน้าของเราจะเข้ามาด้านใน อ่าอันนี้ชิ้นหลังของเรามันจะเลยชิ้นหน้าออกไป นะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการสร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อเดี๋ยวพี่อารีจะอธิบายนิดนึงนะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะ พอเราไปประกอบชิ้นหน้าก็ต้องไปอยู่กับชิ้นหน้า ชิ้นหลังก็ต้องไปอยู่กับชิ้นหนังชิ้นหลังอ่ะเดี๋ยววัดก่อน ว่าเราวัดออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่ เพราะรอบวงแขนของเรา สิบแปด นิ้วนะคะ รอบวงแขน สิบแปด นิ้ว ตัวนี้อาจจะเกิน เล็กน้อยไม่เป็นไร เพราะเราจะต้องรูดหัวแขนอยู่แล้วนะคะอ่านะคะ ตัวนี้รอบวงแขนของเราอยู่ที่ อ่า สิบเก้า นิ้วครึ่ง แต่วงแขนของแขนเสื้อนะคะ มันอยู่ที่ สิบแปด เราจะต้องรูดส่วนนี้นะคะ เข้าไปให้มันเหลือ สิบแปด นะ ตำแหน่งที่รูดนะคะ จะเป็นช่วงประมาณโดยสายตาประมาณกลางเนี้ย ประมาณนี้นะคะ รูดฝั่งนี้นะ แต่เวลาเราวางกับผ้าเราจะเผื่อ เราจะเผื่อผ้าช่วงนี้ไว้ประมาณ สาม กระเบียดหรือ หนึ่ง นิ้วเลยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ เพราะเราต้องรูด สาม เส้นนะเย็บแบบห่างๆ สาม เส้นเรียงกัน เรียงกันจากเลยเส้นนี้ไปก่อนนะเรียงกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ อันนี้คือวิธีที่ง่ายมาก แต่มีหลายวิธี แต่ละแต่ละท่านผู้สอนไม่เหมือนกันนะคะ อันไหนที่ง่ายแล้วลองตัดเย็บออกมานะคะ เราก็เอาไปประยุกต์ได้เนาะ บางทีก็ใช้เวลาค่อนข้างอธิบายเยอะไป บ๊ายบายแล้วกัน <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างเนาะ บ๊ายบายค่ะ